เรากลับดาวกันเลยดีไหมคะ เธอเอ่ยถามซ้ำอีกครั้ง เมื่อเอเดรียนยังไม่มีคำตอบให้เธอ ชายหนุ่มยิ้มที่มุมปาก ดูเหมือนเขาจะพอใจในคำว่าเราไม่น้อย คืนนี้เราจะกลับไปบนยานก่อน ชายหนุ่มกล่าวสายตาจับจ้องใบหน้าสวยไม่วางตา หญิงสาวแสร้งมองไปยังสิ่งรอบกาย ไม่สนใจสายตาว้าวอนที่อีกฝ่ายส่งมา เมื่อลำแสงสีทองส่งร่าง ชายหนุ่มหญิงสาวกลับขึ้นสู่ยานเมทัศน์ เอเดรียนส่งใบบัวไปยังห้องพัก ก่อนที่เขาจะหายไปทั้งคืน มีเพียงมาทาที่คอยมาอยู่เป็นเพื่อน และในค่ำคืนนี้ ก็เป็นอย่างเฉกเช่นทุกคืน ใบบัวถูกสะกดให้หลับลึกจวบจนรุ่งสางของอีกวัน ในเช้าของวันต่อมา ใบบัวได้พบกับขวัญข้าวและมิเกล สองพี่น้องต่างดีใจไม่น้อยที่เจอกัน ข้าวเป็นไงบ้าง ใบบัวสำรวจร่างกายผู้เป็นน้องอย่างละเอียด ข้าวปลอดภัยดีค่ะ พี่บัวล่ะ เห็นคุณมาทาบอกว่าข้อเท้าแพลง ดีขึ้นแล้วล่ะ ผู้เป็นพี่สาวคลายความกังวลใจให้อีกฝ่าย บ่ายนี้คุณชาลอตขอเข้าพบพระชายาค่ะ เรียกข้าเหมือนเดิมก็ได้มิเกล ใบบัวหันไปกล่าวกับมิเกลใบหน้ายิ้มแย้ม มิได้ค่ะ ขืนข้าเรียกท่านเช่นนั้น ชีวิตข้าคงจบตรงนี้ มิเกลเอ่ยอย่างอารมณ์ดี ท่านควรชินกับคำว่าพระชายาได้แล้ว แล้วข้าต้องเรียกพระชายาด้วยไหมล่ะมิเกล หากอยู่ต่อหน้าคนหมู่มาก ก็ควรจะใช้คำว่าพระชายา มิเกลอธิบายด้วยวาจาที่สุภาพ ตกลงจะให้ข้ารับนัดคุณชาลอตหรือเปล่า มิเกลเอ่ยถาม เมื่อหน้าที่ของเธอยังไม่ลุล่วง จะเป็นไรไหมล่ะ ถ้าบัวจะเจอคุณชาลอตน่ะ ใบบัวขอความคิดเห็นจากมิเกล นั่นสิ ข้าขออนุญาตคุณมาทาก่อนละกัน ขืนข้าตัดสินเอง เกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมามันจะแย่ ใบบัวและขวัญข้าวต่างยิ้มให้ในความรอบคอบของเธอ มิเกลหายไปครู่ใหญ่ก่อนจะกลับมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ข้าตอบตกลงไปแล้วนะ บ่าย 3 โมง คุณชาลอตนัดเจอที่สวนดอกไม้ มิเกลแจ้งถึงเวลานัดหมาย เข้าไปด้วยได้ไหม ขวัญข้าวเอ่ยถามมิเกล ได้สิ คำตอบของมิเกลทำให้ขวัญข้าวระบายยิ้มทั่วหน้า เมื่อถึงเวลานัดหมาย ใบบัวในชุดลูกไม้สีทอง อวดผิวผ่อง ภายใต้ลายฉลุเนื้อดี ผมดำขลับถูกรวบตึงไว้กลางศีรษะ เผยให้เห็นใบหน้าสวย ดวงตากลมโตเป็นประกาย พี่บัวสวยจัง ขวัญข้าวเอ่ยชมผู้เป็นพี่สาว มีเพียงรอยยิ้มบางๆส่งกลับมา ข้าว ใส่ต่างหูคู่นี้นะ มันเป็นเครื่องแปลภาษา มิเกลกล่าวพลางยื่นต่างหูให้ขวัญข้าว หญิงสาวรับมาอย่างไม่อิดออด มันคงดีกว่าที่คาดผมเฉยๆ ขวัญข้าวคิดในใจ มิเกล ทำไมพี่บัวไม่ใช้เครื่องแปลล่ะ หญิงสาวถามอย่างสงสัย เพราะเธอไม่เห็นใบบัวต้องใช้เครื่องแปลภาษา ก็ท่านเอเดรียนฝังเข้าไปแทนแสงแห่งเมทัศน์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป มิเกลอธิบายขยายความให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วที่นี่เขาใช้ภาษาอะไรกันล่ะ ใบบัวยังคงตั้งคำถามต่อ เขาสื่อสารกันด้วยคลื่นความถี่ สาวเมทัศน์ตอบเสียงฉะฉาน ก่อนที่เธอจะพาสองสาวไปยังสวนดอกไม้ด้านนอก ในเรือนไม้กลางสวนถูกจัดไว้อย่างสวยงาม ร่างระหงที่หันหลังให้เมื่อครู่ ค่อยๆหันกลับมา เธอส่งยิ้มมาทักทาย ขอบคุณพระชายาที่อนุญาตให้ข้าเข้าพบ ชาลอตกล่าวพร้อมกับโค้งศีรษะเล็กน้อย สามสาวนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน จวบจนพระอาทิตย์คล้อยลอยต่ำลง ต่อมาไม่นานนัก เอเดรียนก็ปรากฏตัวขึ้น ทั้งสามสาวต่างลุกขึ้นยืน ข้าขอตัวพระชายาข้าคืนก่อนนะชาลอต เอเดรียนเอ่ยขึ้นพร้อมกับเดินเข้ามาโอบเอวใบบัวไว้หลวมๆ ก่อนจะก้มลงกระซิบข้างหูใบบัว บัว ข้าอยากให้เจ้าไปกับข้าหน่อย เอเดรียนกล่าวเสียงนุ่ม ก่อนที่ชายหนุ่มจะหันไปออกคำสั่งกับมิเกล พาคุณขวัญข้าวกลับห้องได้แล้ว มิเกลทำตามอย่างไม่อิดออด เมื่อทุกคนเดินจากไป เหลือเพียงสายตาของชาลอตที่มองตามหลังเอเดรียนอย่างเหงาๆ หากเธอไม่ทิ้งเขาไปในวันนั้น ตำแหน่งพระชายาคงเป็นของชาลอตเป็นแน่ เพราะเธอเลือกเอง ถึงแม้ท่านซูจะถูกอกถูกใจเธอแค่ไหน ชาลอตก็เป็นได้แค่หนึ่งในสนมของท่านซุกก็เท่านั้น กลับกันเถอะค่ะ เสียงจากผู้ดูแลปลุกชาลอตจากห้วงความคิด หญิงสาวลุกขึ้นและเดินออกจากสวน ภาพในหัวกลับมีแต่เอเดรียนที่เดินโอบเอวหญิงสาวที่ไม่ใช่เธอ น้ำใสๆเอ่อคลอตา ชาลอตยกมือขึ้นเช็ดอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะมีใครสังเกตเห็น เพราะผู้คนที่ห้อมล้อมอยู่รอบกาย ต่างเป็นคนของท่านซูทั้งสิ้น เมื่อเสร็จงานที่เธอได้รับมอบหมายให้นำสารมายังเอเดรียน เธอเลี่ยงที่จะกลับดาวกัสโซ โดยเธอให้เหตุผลว่า จะอยู่หาข้อมูลแสงแห่งเมทัศน์และวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลของเอเดรียน และท่านซูดเองก็เห็นดีเห็นงามตามข้ออ้างของชาลอต ด้านใบบัวเมื่อเดินพ้นระยะสายตาของชาลอตที่จะมองเห็น คุณปล่อยบัวได้แล้วค่ะ หญิงสาวกล่าวพร้อมกับขยับตัวออกห่าง เอเดรียนยอมปล่อยวงแขนจากเอวกิว เปลี่ยนมากุมมือ รั้งให้อีกฝ่ายเดินตาม แล้วคุณจะพาบัวไปไหน เจ้าคุยอะไรกับชาลอต ชายหนุ่มเปลี่ยนบทสนทนาหน้าตาเฉย ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนี่คะ จะอยากรู้ไปทำไม เรื่องของเจ้าเท่ากับเรื่องของข้า เอเดรียนตอบเสียงนุ่ม แววตาเป็นประกาย เขายังคงก้าวเท้า เดินตามทางเดินโดยให้ใบบัวอยู่เคียงข้าง จะพาบัวไปไหน ใบบัวถามย้ำในคำถามเดิม พลันเสียงในหัวเอเดรียนก็ดังขึ้น มีคนของท่านซูดเดินตามท่านอยู่ ชายหนุ่มยังคงก้าวเท้าเดินต่อไปโดยไม่สนใจหันกลับไปมอง ไม่นานนัก ยานลำเล็กก็เข้าจอดตรงหน้าเอเดรียน เมื่อประตูเปิดกว้าง และปิดลง หลังจากชายหนุ่มหญิงสาวก้าวเดินเข้าสู่ด้านใน และนำทั้งสองไปส่งยังห้องควบคุมยาน ซึ่งมาธาก็รออยู่ที่นั่นก่อนแล้ว เราจะเอายังไงต่อดี ปล่อยไว้ ข้าเกรงว่ามันจะไม่เป็นผลดีต่อเราเป็นแน่ มาธาเอ่ยขึ้น เมื่อนายหนุ่มมาถึง ปล่อยเขาเถอะ ยังไงคนพวกนี้ก็ไม่มีทางหามันเจอ เอเดรียนกล่าวเสียงเรียบ หากแววตากลับแข็งกร้าว ใบบัวเลือกที่จะฟังเงียบๆ และปลีกตัวไปนั่งที่โซฟา ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ปล่อยให้เอเดรียนและมาธาทำงานต่อ ภายในห้องที่หรูหราและโอ่อ่า ข้าสำรวจจนทั่ว บนยานไม่มีอะไรผิดปกติ ชาลอตกล่าวรายงานผล มันคงอยู่บนดาวเมทัศน์แน่ เจ้ารีบหาทางลงไปข้างล่าง เสียงเข้มที่สั่งผ่านหน้าจอ สร้างความลำบากใจให้ชาลอตไม่น้อย หล่อนคิดแค่อยากอยู่ใกล้ๆเอเดรียนเท่านั้น เผื่อว่าชายหนุ่มอาจจะยังมีเยื่อใยให้หล่อนบ้าง เอเดรียนวางร่างใบบัวลงบนเตียงนุ่ม ก่อนจะถอยออกห่าง และนั่งมองใบหน้าผู้หลับไหล เขาเผลอยิ้มอย่างลืมตัว เอเดรียนใช้นิ้วเกลี่ยผมออกจากแก้มนวลอย่างเบามือ แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างบาง ก่อนไปจัดการธุระของตัวเอง และกลับเข้าห้องมาก็เกือบฟ้าสาง ชายหนุ่มล้มตัวลงนอนข้างๆใบบัว และหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย ในเช้าของวันใหม่ ใบบัวต้องตกใจ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของเอเดรียน หญิงสาวค่อยๆยกแขนอีกฝ่ายอย่างเบามือ แต่วงแขนกลับโอบรัดแน่นขึ้น คุณ ปล่อยบัวก่อน เอเดรียนหรี่ตามองเล็กน้อย ก่อนจะหลับตาพลิ้ม รอยยิ้มบางๆแต้มเต็มใบหน้า เมื่อเธอหลุดออกจากอ้อมกอดของชายหนุ่ม หญิงสาวก็สำรวจตัวเอง และเธอยังคงอยู่ในชุดเดิม ไม่ได้อาบน้ำหรือนี่ ใบบัวคิดในใจ ก่อนจะพาตัวเองไปชำระร่างกาย เสื้อผ้าและข้าวของที่ต้องใช้ ถูกเตรียมไว้อย่างครบครัน คุณ ตื่นได้แล้ว ใบบัวปลุกคนที่ยังนอนเอกเขนกอยู่บนเตียง ไหนคุณบอกจะนอนข้างนอก ใบบัวถามถึงสัญญาที่ชายหนุ่มเคยให้ไว้ ตอนนี้คนของท่านซูดป้วนเปี้ยนอยู่บนยาน ต้องตบตาให้เนียนหน่อย แน่ใจนะ ว่าไม่มีเหตุผลอื่นแอบแฝง ใบบัวจ้องตาชายหนุ่มเขม็ง เพื่อคาดคั้นหาคำตอบ เอเดรียนยิ้มเจือนๆก่อนจะเดินเลี่ยงเข้าห้องน้ำ และกลับออกมาอีกครั้ง ในชุดเสื้อคลุมสีดำ ที่ผูกไว้ตรงเอวหลวมๆ ชายหนุ่มกวาดสายตามองรอบห้อง หากไร้วี่แววของสาวชาวโลก เขาเดินออกจากห้องนอน ตรงไปยังห้องรับแขก ภาพตรงหน้าคือใบบัวและชาลอตคุยกันอย่างสนิทสนม อ้าว มีธุระอะไรหรือเปล่าชาลอตมาแต่เช้า เอเดรียนเอ่ยถามผู้มาเยือน ข้าแค่มาหาเพื่อนคุย ชาลอตตอบเสียงใส ส่งยิ้มหวานลอยผ่านหน้าใบบัวตรงไปยังเอเดรียน ข้าขอตัวชายาข้าสักครู่นะ ชายหนุ่มกล่าว พลางก้มลงเอ่ยข้างหูใบบัวเบาๆ แต่ก็จงใจให้ชาลอตได้ยินด้วยเช่นกัน ไปเตรียมชุดให้ข้าหน่อย ใบบัวยิ้มให้ชาลอตก่อนจะจับมือชายหนุ่มที่ยื่นมาประคองให้เธอลุกอย่างสง่างาม เธอก้าวเท้าเดินตามเอเดรียนอย่างว่าง่าย มีอะไรคุณ ใบบัวถามทันทีที่ปลีกตัวออกมาอยู่กันตามลำพัง เอเดรียนโอบเอวใบบัวเข้าหาตัวอย่างรวดเร็ว อุ๊ย ใบบัวอุทานด้วยความตกใจ ยืนนิ่งๆ ข้ามีอะไรจะให้ดู หลับตาสิ เอเดรียนสั่งเสียงไม่ดังนัก พอที่จะได้ยินกันแค่สองคน ภาพที่ปรากฏต่อสายตาใบบัว คือมีชายฉกรรจ์หลายคนกำลังรื้อค้นห้องอย่างรีบเร่ง ก่อนจะทยอยกันออกจากห้องไป มันอะไรกันนะคุณ ใบบัวเอ่ยถามเมื่อเธอลืมตา และแหงนหน้ามองคนสูงกว่า เอเดรียนก้มต่ำ หญิงสาวยันคางอีกฝ่ายให้ออกห่าง อย่าสิคุณ ตอบบัวมาก่อน ใบบัวปัดป้อง และพยายามออกห่าง อุ๊ย เสียงจากชาล็อตหยุดการกระทำของชายหนุ่ม แต่เขายังไม่ปล่อยหญิงสาวจากอ้อมกอด ข้าขอโทษ แค่จะมาลาพระชายา ชาล็อตกล่าวเสียงเศร้า เราค่อยคุยกันวันใหม่นะคะคุณชาล็อต ใบบัวกล่าว พร้อมโค้งศีรษะให้ชาล็อตเล็กน้อย รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นทั่วใบหน้าทั้งสามคน หากจุดประสงค์แตกต่างกัน ปล่อยได้แล้วค่ะคุณ ใบบัวตีแขนเอเดรียนที่โอบเอวเธอไว้อย่างเต็มแรง โอ้ย แขนหักแล้วมั้งนี่ ชายหนุ่มร้องเสียงหลง พร้อมกับทำท่าสำรวจ ตรวจตาลำแขน นี่คุณยังจะมาเล่นอีก ใบบัวกล่าวด้วยน้ำเสียงปั้นปึง ก่อนจะเดินไปนั่งบนโซฟาปลายเตียง เอเดรียนตามอย่างย่ามใจ เขาทิ้งตัวลงนอนหนุนตักใบบัวอย่างรวดเร็ว อะไรของคุณนี้ หญิงสาวพยายามยกศีรษะอีกฝ่ายให้พ้นตัว แต่มันไม่เป็นผล สุดท้ายก็ต้องยอมให้เอเดรียนหนุนตัก ชายหนุ่มหลับตาพลิ้ม บัว เอเดรียนเรียกหญิงสาวเสียงเบา ขา ใบบัวขานรับเสียงหวานปานระฆังแก้ว อยู่กับข้าที่นี่นะ ใบบัวนิ่งไปครู่ใหญ่ ไม่คิดว่าเขาจะชวนดื้อๆแบบนี้ ใจหนึ่งเธอก็อยากอยู่ อีกใจก็คิดถึงบ้าน ป่านนี้ไม่รู้ว่าผู้เป็นมารดา จะรู้หรือยังว่าเธอกับน้องสาวได้หายตัวไป เมื่อนึกถึงมารดา น้ำตาก็เอ่อล้น ก่อนจะไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว น้ำใสๆหยดลงตรงใบหน้าผู้นอนหนุนตักอยู่ก่อน เอเดรียนลืมตามองอย่างสงสัยและตกใจ บัว เจ้าเป็นอะไร ชายหนุ่มดีดตัวลุกนั่งอย่างกับหนังกำลังภายใน เอเดรียนประคองใบหน้าสวยด้วยสองมืออย่างทนุถนอม เขาใช้หัวแม่มือปาดหยดน้ำตาที่พล่างพลูอย่างกับทำนบแตก บัว บอกข้าสิ เจ้าร้องไห้ทำไม บัวคิดถึงบ้านค่ะ สิ้นเสียงร่างบางก็ถูกดึงมาสวมกอดอย่างอบอุ่น เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ข้าให้มาทาไปจัดการเรียบร้อยแล้ว คำตอบของอีกฝ่ายสร้างความฉงนให้ผู้ฟังไม่น้อย ยังไงคะ บัวไม่เข้าใจ ขวัญข้าวได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ส่วนเจ้าตามไปดูแลน้องด้วย เอเดรียนกล่าวพลางขยับตัวออกห่าง เจ้าไปล้างหน้าเถอะ อีกประเดี๋ยวขวัญข้าวจะมาถึงแล้ว ขอบคุณนะคะ ใบบัวกล่าวก่อนจะลุกเดินจากไป เอเดรียนมองตามจนหญิงสาวลับสายตา ทำไมเขารู้สึกหวงแหนสาวชาวโลกคนนี้นัก ทั้งที่ก่อนหน้ามีหญิงสวยมากมายเข้ามาหา เขาเองกลับไม่สนใจ แต่กับสาวชาวโลกผู้นี้ เขากลับอยากอยู่กับเธอตลอดเวลา เอเดรียนพาตัวเองออกไปยังห้องรับแขกเมื่อใกล้เวลาที่มิเกลและขวัญข้าวจะมาถึง